วันนี้เราจะมากางเต็นท์ที่ มวกเหล็กสระบุรี
เส้นทางเป็นไงบ้าง
ออก ออกเดินทางจาก คลองหกราชมงคล ตอนสี่โมงเย็น
ครึ่งสี่โมงครึ่งเลิกงาน
มาถึง
เลิกงานสี่โมง
มาถึงใกล้ๆแล้วแหละ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึง ถนนก็ ทิวทัศน์ดี
อากาศเป็นไงบ้าง
อากาศน่าจะเย็นอยู่นะ
ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า
ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะถึงใช่ไหม
ประมาณ
ไม่รู้ว่า เราจะกางเต็นท์เห็นไหม อาจจะมืดซะก่อนก็ได
มีไฟนะมีไฟ
้ เดี๋ยวดูอีกทีนะว่าจะเป็นยังไง กับการกางเต็นท์ครั้งแรก เช้าแล้ว เช้านานแล้ว เมื่อคืนหนาวมากไหม
ลม ลมค่อนข้างแรง
ลมแรงเต็นท์กระพือปับปับปับ กลัวไอ้เต็นท์ข้างบนจะร่วงมาใส่เราจังเลย
อากาศยามเช้า เท่าไหร่นะสิบเก้าองศาเนาะ ก็
ก็พอๆกับบ้านเรา
ก็ก็ถือว่า อากาศดีมา ชิมบรรยากาศ ครั้งแรก เดี๋ยวครั้งต่อไป
แต่ก็แต่ก็นอนหลับกว่าจะหลับเลยนะ ดึก เพราะว่า ข้างเป็นข้างๆอ่ะเหมือนไม่ได้เจอกันมานาน
เราจะให้ดูบรรยากาศ
คุยกันตลอดเวลา
ดูบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอก แรงมาก นี้ เวลากี่โมงแล้วเนี่ยเกือบ จะแปดโมงแล้วเนาะ
เกือบแปดโมง
โอเคเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
กำลังเดินทางกลับนะคะ นี่สองข้างทาง บรรยากาศดีมาก ถนนจะเป็นแบบ ขึ้นเขาลงเขาทางโค้ง น้องๆปลายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยแค่มวกเหล็กเองนะ แต่ก็โอเคไม่อ้วก ใช้ได้เลยเทปนี้อากาศดี เย็น นอนสบายนะคนข้างๆอะ สัมภาษณ์คน อยากมานอนกางเต็นท์หน่อยค่ะว่ามีความรู้สึกยังไงคะที่ได้มาครั้งแรกนี้
วันนี้เรามาเที่ยวไหนนะสกายสามหกศูนย์แคมป์เนาะ ก็อากาศดีครับอากาศดีบรรยากาศ โดยรวมตอนยังไม่ไม่หลับโอเคครับใช้ได้ อากาศดีลมเย็น แต่ พอตกดึกแล้วรู้สึกว่ามีเสียงรบกวนเยอะ
ทั้งทั้งที่เขาก็บอกว่าห้ามใช้เสียงหลังห้าทุ่ม หรือสี่ทุ่มนะ
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม แต่ตีหนึ่งเนี่ย <laughs> ยังดังอยู่เลย
แต่ก็
ดังเสียงคุยนะ
ถ้าเป็นบรรยากาศแบบเนี้ยก็ประมาณนี้แหละครับ น่าจะลองไป ที่อื่นดู แล้วก็จะรู้ว่าเปรียบเทียบระหว่างที่นี่กับ ที่ใหม่จะเป็นยังไงติดตามชมใน อี พี ถัดไปครับ